SLC School as Learning Community โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับ School as Learning Community SLC หรือแนวคิดโรงเรียนคือชุมชนแห่งการเรียนรู้เกิดขึ้นจากการบูรณาการทฤษฎีทั้งหลายเข้าด้วยกัน การปฏิรูปการศึกษาที่ห้องเรียนและในโรงเรียนถือเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปสังคม และเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติทางวัฒนธรรม ซึ่งการดำเนินแนวคิดโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้หรือ SLC ไม่ได้มุ่งเน้นเทคนิคในการพัฒนา แต่เป็นการบูรณาการ 3 องค์ประกอบสำคัญด้วยกันได้แก่ วิสัยทัศน์ ปรัชญา และระบบกิจกรรมนะครับ ซึ่งเป็นการบูรณาการแนวปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างกระตือรือร้น การเรียนรู้ที่เป็นไปอย่างร่วมมือร่วมพลัง และการเรียนรู้ที่เกิดจากการสะท้อนคิดร่วมกัน โดยอาศัยการศึกษาผ่านบทเรียน ใช้การเรียนรู้เป็นศูนย์กลาง ให้ครูมีเพื่อนร่วมในเชิงวิชาชีพ โดยเครื่องมือที่ใช้ในการทำ SLC ได้แก่ การทำ Classroom Study หรือการศึกษาชั้นเรียน มีรายละเอียดดังนี้นะครับ 1. Analyze การทำ Model Teacher วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ 2. Plan การวางแผนการจัดการเรียนการสอนร่วมกันของครูในโรงเรียน หรืออาจมีบุคคลภายนอกร่วมกันทำกิจกรรม Before Action Review ซึ่งเป็นการร่วมกันออกแบบการเรียนการสอนของครู ก่อนที่จะนำบทเรียน หรือแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการเรียนการสอนแนวใหม่นะครับ 3. Do and See Model Teacher จะนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปจัดการเรียนการสอนจริงในห้องเรียน และครูคู่คิด หรือเรียกว่า Buddy Teacher นะครับ จะเข้าสังเกตการเรียนการสอนในห้องเรียน โดยมีหลักปฏิบัติก็คือ เน้นการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ไม่จับผิดการสอนของครู บันทึกพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ 4. Reflect สะท้อนความคิด เป็นการสะท้อนผลการจัดการเรียนการสอนที่เพื่อนครูได้ไปสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนในห้องเรียน โดยมีหลักการก็คือเพื่อนครูที่ไปสังเกตการเรียนการสอน จะสะท้อนความคิดเห็นในเชิงบวก ไม่มีการตำหนิ หรือแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ โดยจะเน้นไปที่พฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นหลักนะครับ และ 5. Redesign Model Teacher จะนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้สะท้อนคิดกลับไปปรับปรุงแก้ไขตามความคิดเห็นของครูคู่คิด Buddy Teacher หรือผู้ทรงคุณวุฒินะครับ